สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีร้อยเชือกรองเท้าสำหรับรองเท้าที่เอาไว้สวมทับอุปกรณ์เสริมความสูง bHigher เนื่องจากว่าอุปกรณ์เสริมความสูง bHigher เนี่ย ตรงเนี้ยจะปูดรองเท้าที่มาสวมทับอุปกรณ์เนี่ยเชือกร้อยรองเท้าตรงนี้ต้อง ร้อยแบบหลวมๆเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่รัดเท้าของเรา ที่อยู่ตรงบริเวณนี้ เมื่อร้อยหลวมๆปุ๊บเนี่ยเชือกมันก็จะสั้นเกินไปวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ร้อยเชือกผูกรองเท้าเราก็จากตรงเนี้ยเราก็ร้อยปกติร้อยแบบหลวมๆแต่พอใกล้จะจบปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอาการ เชือกสั้นเกินไปเพราะว่าเราร้อยหลวมมาก นะครับตรงนี้เราก็ร้อยกันปกติ ร้อยปกตินะครับจาก ในนะครับ จากในออกมานอก แต่พอ ตรงที่เราจะจบนะครับเราจะจบที่ตรงนี้ ก่อนหนึ่งรูนะครับเราเอาเป็น จากนอกเข้าใน เข้ามาปุ๊บ เข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องอ้อมมาอีกฝั่งแล้วนะครับถ้าอ้อมมาอีกฝั่ง มันจะใช้เชือกเยอะเราขึ้นมานี่เลย เชือกมันก็จะเหลือเยอะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะ แทนที่จะเป็นในออกนอกก็เข้ามาเสร็จ ออกรูนี้เลย เชือกรองเท้ามันก็จะยาวพอ นะครับสามารถผูกได้สบายสบาย แต่ในกรณีที่ว่าเชือกรองเท้าสั้นมากๆรูสุดท้ายที่เราจะใช้จะไม่เป็นรูนี้ละ รูสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นรูนี้เพราะฉะนั้น รูนี้เป็นรูก่อนสุดท้าย รูนี้แทนที่จะเป็นในออกนอกก็เป็นนอกเข้าในแล้วก็ขึ้นมาเลย ถ้าเกิดเราจะถือว่ารูนี้เป็นรูสุดท้าย ปึ๊บ ส่วนรูนี้ไม่ต้องไปสนมันเลยเพราะยังไงกางเกงมันปิดอยู่แล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราจะให้รูนี้เป็นรูสุดท้ายเพราะฉะนั้นอันนี้ นอกเข้าในและ ขึ้นมาเลย ในกรณีที่เชือก รองเท้ามันไม่พอจริงๆสั้นมากๆรูนี้เราไม่ต้องไปสนมันเลยเราถือว่ารูนี้เป็นรูสุดท้ายเชือกรองเท้าก็จะยาวพอ สวัสดีครับ